เวลาซิมมันขยับไปมาคือแบบมันจะขยับได้เออทุกคนแต่ว่าก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง l ็อก e ินชาร์ตนะครับผมูคือตอนนี้เราก็อยู่กัน,กนขับในเกมดิซิมซีนะครับผมคือวันนี้่ะทุกคนผมไปเจอมอดแบบว่าผมขยับได้ทุกคนผกทำให้ดูนี่ไปดูนะ เห็นไหมทุกคนเนี่ยมันจะขยับแบบนี้ได้ทุกคนมันเป็นมอสนะทุกคนแล้วก็มันสามารถเปลี่ยนทรงผมอื่นได้นะครับทุกคนเราไปดูกันว่ามีทรงผมอะไรบ้างนี่ครับทรงผมที่มันสามารถขยับได้มันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะเราสามารถเลือกได้แต่ว่ามันจะเป็นอ่าเป็นทรงผมเหมือนคล้ายๆทรงผมในเกมนะทุกคนนี่ฮะมันจะขยับได้นะไปดูอนะ่แบบเหมือนมันพิ้วอะ่ะผมก็ คิดว่ามันน่าจะผิวนะเวลาทำอ่ะเออเนี่ยอ่ะอย่างนี้ครับเดี๋ยวลองเลือกดูเนี่ยถ้า,าเกิดมันเป็นผมยาวอ่ะมันมันแบบว่ามันจะเห็นง่ายไงปะ่ะเนี่ยเนี่ยเวลาซิมมันขยับไปมาคือแบบมันจะขยับได้เออทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ใส่มอสอ่ะ,อะสมมติว่าเราไม่ได้ใส่มอสผมเคลื่อนไหวนะมัาจะดูกันว่ามันจะขยับแบบนี้ไหมโอเคแปบบ๊นนึงนะครับเดี๋ยวฮาส้มผมก่อน ะจะได้เปรียบเทียบกันเนาะโอเคเดี๋ยวลองดูตรงนี้อ่าสมมุติว่าถ้ามันไม่ได้เป็นทรงผมแบบขยับได้มันก็จะติดแบบนี้ครับเห็นปะเนะเนี่ยเออทุกคนแต่ว่าพอมันมีมอสทรงผมขยับได้ขึ้นมาปุ๊บนะมันรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติขึ้นทุกคนเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบทรงผมยาวคือมันจะเห็นชัดมากเนี่ย เนี่ยมันพิวได้ทุกคนดูดีนี่มันขยับไปมาได้เห็นปะ่ะเออเนี่ยขยับไปมาจริงเห็นปะ่ะเออสุดยอดเลยมันดูแบบเป็นธรรมชาติมากเดี๋ยวเราดูผมสั้นดีกว่าว่ามันจะพิวลไหมเป็นเหมืนผมสั้นผมสั้นอ,อ่าอยู่ในวาเดี๋ยวผมสั้นก็น่าจะได้เหมือนกันนะว่านี่ไงนี่ไง ขยับได้เหมือนกันทุกคนเนี่ยเออทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมนะครับตอนนี้ผมก็กำลังให้มาริลองเต้นลําอยู่นะครับดียวเราลองดูว่ามันจะขยับไหมจะเหมือนว่ามันจะขยับอยู่นะครับขยับปะลองดูกันดตว่ามารีค่อนข้างเต้นแรงไปหน่อยครับมันก็เลยจะดูยากนะเดี๋ยวเราลองเอาแบบให้มารีเดินดีกว่า นี่ครับนี่ครับเวลาแบบขยับขยับหัวไปมามันก็จะไอ้นี้นะฮะเอาเต้นอีกแล้วเดี๋ยวมาดีอยู่เฉยๆก่อนอนี่ครับขยับได้ทุกคนนี่ขยับผิวเลยฮนะเอาเต้นอีกแล้วครับเดี๋ยวเราลองให้อ่าปิดเพลง โอเคปิด okay. เพลงอะนี่ครับทุกคนผิวอยู่นะนี่ขยับได้อยู่นะเออทําเป็นเล่นไปนี่ครับเออมีความพิสิษอยู่นะครับทุกคนนี่อแต่เราลองให้ทำกับข้าวอ่อ ขยับไหมก็ข,ขยับอยู่น้อยๆนะครับโอ้โอเคครับทุกคนถ้าทุกคนชอบ uh oh. ก็ลอง uh oh. โหลดกันเล่นดูนะครับ uh oh. ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ oh. กด subscribe uh oh. ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดชอบ uh oh. เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีบอสอะไรมาใหม่ uh oh. ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย